อกร่องหอมๆหรือจะน้ำดอกไม้หวานฉ่ำแค่มีมะม่วงอย่างเดียวนี่ก็น่ากินชวนอร่อยแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ที่จริงแล้วค่ะส่วนประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งของข้าวเหนียวมะม่วงเมนูของหวานสุดฮิตในตอนนี้ก็คือข้าวเหนียวมูนเนี่ยแหละค่ะแต่ข้าวเหนียวมูนที่ดีควรจะต้องเป็นแบบไหนชุ่มน้ำกะทิหรือเปล่าอิ่มมนต์รสวันนี้พามาคำตอบกันค่ะ
ข้าวเรียงเม็ดสวยเงาใสและหอมมัน ถ้าครบคุณสมบัตินี้ถึงเรียกได้ว่าเป็นข้าวเหนียวมูนที่ดี กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ แต่กว่าจะได้มาตรฐานแบบนี้ก็ต้องเข้มกันตั้งแต่ขั้นตอนเลือกวัตถุดิบตัวเด็ดจากพื้นที่ต่างๆ เช่นที่ร้านฮับเซาะย่านประชาอุทิศเขตทุ่งครุทำข้าวเหนียวมูนมาแล้ว 4 รุ่น และยังคงสูตรคุณทวดเอาไว้ คือต้องใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากเชียงราย เพราะเม็ดยาวนำมามูนแล้วเรียงเม็ดสวย ส่วนกะทิต้องใช้มะพร้าวจากทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เท่านั้น เพราะเนื้อหนาหอมมัน ขั้นตอนการทำเริ่มจากซาวข้าวด้วยสารส้ม เพื่อให้เม็ดข้าวใส และแช่น้ำไว้ประมาณ 3 ชั่วโมง จากนั้นจึงนำไปนึ่ง โดยใช้ใบเตยเป็นตัวรองลังถึงเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม เมื่อนึ่งครบ 1 ชั่วโมง จึงนำมามูนกับน้ำกะทิ เคล็ดลับสำคัญคือการใส่น้ำตาลปิดท้าย ก่อนพักไว้ให้ข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิ เพื่อให้มีความเงาใส
ข้าวเหนียวต้องเรียงเม็ดสวย แล้วก็ความเข้มข้นของข้าวเหนียวเคี้ยวแล้วเหนียวหนึบอะค่ะ มันไม่เละสำคัญอยู่ที่การมูนเราจะต้องมูนด้วยเวลาที่สั้นค่ะ ถ้าเรามูนแบบว่านานเกินไปเปิดทำให้แห้งค่ะ รุ่นคุณทวดนี่ทำกินเองทำแบบว่าเลี้ยงกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รุ่นคุณย่านี่เริ่มขายไอ้พวกขนมหวานขายข้าวเหนียวแล้วอะค่ะ
คือถ้าข้าวเหนียวไม่อร่อยก็จะทำให้รสชาติมะม่วงก็ไม่อร่อยด้วยมะม่วงเนี่ยหาทานง่ายกว่าข้าวเหนียวอร่อยหาทานยากมันต้องมีรสชาติในตัวแล้วก็มันจะคลุกเคล้ากับข้าวเหนียวได้พอดี ทานข้าวเหนียวกับมะม่วงคำหนึ่งเนี่ยมันจะรสชาติไปด้วยกันได้คือมันจะหวานพอๆกับมะม่วง
ข้าวเหนียวมูนเป็นของหวานอยู่คู่ครัวไทยมานาน โดยอาจไปไกลอย่างน้อยสมัยอยุธยา เพราะมีหลักฐานจากจดหมายเหตุลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศสสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่เล่าว่าชาวสยามหุงข้าวด้วยน้ำบริสุทธิ์ แต่บางทีก็หุงด้วยน้ำกะทิ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าการหุงข้าวด้วยกะทิ อาจมาจากวัฒนธรรมเปอร์เซีย แบบเดียวกับที่ไทยรับเอาแกงที่ปรุงด้วยกะทิมาจากชนชาตินี้เช่นกัน นอกจากนี้ข้าวเหนียวมูนยังอยู่กับวิถีอิสลามบ้านเราด้วย โดยทายาทร้านทับเซาะบอกว่าข้าวเหนียวมูนเป็นของหวานที่ขาดไม่ได้ในงานบุญของมุสลิม
พี่ว่าพี่เกิดมาพี่ก็อยู่กับข้าวเหนียวมาอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วอะค่ะ ค่ะ คือมีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย คือเราก็ทานแบบเป็นอาหาร ขนมหวานเวลาทำบุญทำงานแต่งหรือว่าอะไรเงี้ยเป็นงาน หรือว่าเขาจะทำจัดงานบุญอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็จะเป็นขนมหวานที่ทานกับของคาวอะค่ะ
ข้าวเหนียวมูนรับประทานได้หลากหลาย ทั้งกับผลไม้อย่างมะม่วงสุก ทุเรียน ขนุน หรือจับคู่กับสังขยา หน้าปลาแห้งหรือหน้ากุ้ง ซึ่งสิ่งที่เป็นข้อสำคัญที่สุดสำหรับคนทำข้าวเหนียวมูนกลับเป็นเรื่องง่ายๆ นั่นคือการใช้วัตถุดิบสดใหม่อยู่เสมอ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นหืน หรือข้าวจับกันเป็นก้อนแฉะ เพียงเท่านี้ข้าวเหนียวมูนก็สามารถเป็นพระเอกในจาน ชูรสให้ขนมไทยโดนใจทุกคน วรรณิตา วิมลเกต ThaiPBS รายงาน